ของเราวันนี้คือสวยแต่ ผู้ใดทำนี่แหละทำ
จากแล้วจะมาใส่อย่างนี้เป็นเหลี่ยมมากๆกว่าจะออกไปไหนมาไหนได้นี่สำหรับเฉพาะผมนะคะใช้เวลาเป็น
เอา อ่ะ
กินเอาข้าวเหนียวมาจิ้มสิลูกไม่แข็งหรอกเอาไหมไม่อุ่นให้ข้าว
อืมไม่เป็นไร
กินกับนี่กับพริก นี่น้ำพริกปลาทู มันปะ
Oh,
Ça. Mais c'est quoi que tu manges, toi, beauté des beautés?
Moi, c'est des ramen et tteokbokki.
Vous achetez ça à pleine campagne?
Oui.
Ouais.
C'est pas très câlin, mais.
อาหารไม่รุ่น ส้มผักใช่ไหม ใส่น้ำซาวข้าวเปรี้ยวดีดีค่ะ วันนี้ไปซื้อของ มาทำขายหมดไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะหมดประมาณ 20,000 กว่าบาท หมดเท่ากับช้อปปิ้งของอีหลาเลย รองเท้าคู่หนึ่งนี่แบบ ป้ากระเป๋าแบบเลยลูกรองเท้าอีหลาคู่หนึ่ง
Mm. C'est chaud.
แบบนี้ด้วย
Mais l'eau normale, c'est chaud.
อย่าใส่ไม่อร่อยลูก
มันไม่แซ่บเบอร์จริงๆ จาก Il faut pas que je sandwich cool.
ไปปลากระป๋อง สิ
Oui.
Trop chaud, ils aiment contre de l'eau. Trop chaud.
มันจะไม่อร่อยนะลูก
Mais non, mais c'est chaud, maman.
Pas trop brûler. Ouais.
ขอบคุณค่ะ
เท
ช่วย
มันก็ปนกันเอาอย่าไปตั้งนู่นอย่าไปตั้งคนหรอก คนกับเนี่ยคนให้มันหายร้อนอ่ะ
Thank you.
ร้อนวะ ต้องใส่ถ้วยแบบนี้ถึงไม่ร้อนเนี่ยคนๆด้วยสิลูก ไอร้อนจะได้ ระเหย คนก็ได้เยอะ ทำไมหนูซื้ออะไรมาแปลกๆมันไม่ค่อยอร่อยลูก
อยากกินอันนึงที่ว่ามีรสชาติทำไมค่ะเพราะว่าอีกอันมันไม่มีรสชาติ
นี่ค่ะแดงสีแดงเฉยๆนะคะแต่ว่า
อืมถูกต้องสีแดงแต่ว่าไม่มีรสชาติ
ไม่มีรสชาติเนาะ อันนี้
Yes
ยิ่งแดง อันนี้แบบใหม่ค่ะ
ไม่ไม่ อันนี้มันไม่แดงแต่มันกำลังหมุนเดี๋ยวมันจะไม่แดงแล้ว
พี่น้องคะ จะเป็นถึงอิ่มแล้วค่ะไปพักผ่อนแล้วนะคะ มาละเราสองคน
น้องโทรศัพท์ของเขาไปยัง
เอาไปแล้วค่ะ
ใช่ไหม
ยังค่ะ
เอามันเขาไปดู
ช่างเถอะลูก มันไม่ ช่างเถอะนะ
อ๋อมันคือแดงแต่อีกอร่อยไหมไม่รู้ ต้องชิม
อร่อยไหมอร่อยกว่านี้ไหม อาหารเล็กหน่อยต้น มีผักบุ้งลูก ผักบุ้งกำละประมาณ220กว่าบาท เห็นผักไทยขายที่ต่างประเทศ คิดถึงเมืองไทยเลยค่ะ ที่ตลาด ตลาดสด ตลาดสดเมืองไทย รู้จักตลาดสดไหม โอมาเช ที่มีแต่แบบของขายเยอะๆน่ะ
โอเค อันนี้มันอร่อยมากแต่ว่ามันเผ็ดมากด้วย
ถ้าเผ็ดก็ว่าเผ็ดไม่เผ็ดก็ว่าไม่เผ็ด
เผ็ดแต่ว่ามันมีครั้งที่ว่าเราแบบเอ้าทำไมมันเผ็ดแท้เราอยากกินแต่ว่ามันเผ็ดโคตร
ไปดูสิ ชิม นี่ก็ว่าแซ่บนะก็ว่าเผ็ดเกินเนาะที่ทำไมบ้าเนี่ย ตก
เราแบบมันเผ็ดเฉยๆโอ้โห
เผ็ดแบบเผ็ดแบบสั้นๆน่ะไม่ได้เผ็ดแบบทรมาน
แม่กินแค่หนึ่งคำ
เผ็ดเด็กน้อยต้น
ไม่ถ้าเรากินแค่หนึ่งคำมันก็ไม่เผ็ดเด้
อันนี้ไม่เผ็ด 100% อาหารแม่แซ่บคือกันเด้ ไม่ได้เผ็ดทรมานเหมือนสีดำหรอกลูกสีดำกับสีแดง โทษค่ะ มะเขือพวงอยู่ที่เมืองไทยก็ไม่ค่อยทานเท่าไหร่นะคะ อยู่ที่นี่เนี่ยอร่อยอร่อย อร่อยหมดของที่นี่ ถ้ามาจากเมืองไทย ใบมะกรูดสดยังอร่อยด้วย
Oh my gosh เราให้พริกไปนิดหน่อย
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วปากบาน
กินเผ็ดมันดีกว่าพริกเกลือให้มันยาว Arrête
ปวดหัว ควันออกปากแล้วมัน
วันนี้ต้องสระผม
วันนี้เหรอ
เว้ย
เราก็สระ เอาอีกสักห่อไหม
ฮะ
เอาอีกสักห่อไหม
No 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 เพิ่นอยากให้ละตาย เพิ่น
เพิ่นแต่เนี่ย
ทำทุกคนรู้ไหมอีแม่เพราะว่า อีแม่ตอนที่เข้าไปที่พลันเดกัมแปนเขาแบบเอ้ามันมีคนไทยจะเข้ามาหาฉันไอ้นี่บอกไทยแน่จะหนูมีอะไรที่ไม่ดีบนหน้า
เพราะว่าที่นู่นอ่ะคนไทยเยอะนะคะพี่น้องขา ยังไม่บอกให้ล่ะดูหน้า ยายไหมนะคะลาลาดูหน้าแม่ให้หน่อยมีอะไรที่หน้าแบบ มีอะไรไหมมีอะไรดำๆมีขี้ตรงขี้ตาไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเผื่อมีคนไทยมาทักนะคะจะได้ไม่อายใช่ไหมคะ
มันก็ถ่ายรูปได้ไหมบนรูปเขาจะมีขี้ตามาแบบนี้แบบนี้แล้วก็ใส่ใน photo de profil
กลัวว่าจะมีอะไรที่แบบว่าแปลกประหลาดบนหน้านะคะก็เลยให้ล่ะ เป็นคน
แต่ว่าที่เมืองไทยทุกครั้งที่เราไปมันมีคนหนึ่งที่มาหา วันหนึ่งเราไปที่ห้าง คนหนึ่งถามว่าให้ถ่ายรูปได้ไหมแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่รู้จักเราเข้ามาด้วยเพราะว่าเขาไปเอ้า
แม่ก็ไม่เข้าใจ
นั้นที่เราอยู่ที่เมืองไทย
ไม่เข้าใจ
เราไปห้าง
เอาไปห้าง
คนหนึ่งมาทักเราบอกว่าอ๋อถ่ายรูปได้ไหมชอบมากๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็มันมีอีกคนที่มาถ่ายรูปด้วยแต่เขาไม่รู้จักเราเลย
เหรอมีด้วยเหรอ
เขาเห็นเอ้าทำไมเขาถ่ายรูป
อ๋อ
เขาก็แบบเอ้าจากเขามี million million ก็มา
เหรออ๋อ
เขาจะขายรูปของเขา
อ๋อเขาไม่รู้จักเราแต่ว่าก็มาถ่ายรูปเหมือนกัน
เพราะเขาแบบจากเขามี million ฉันก็ขายรูปของเขาก็ได้
เหรอ อืมแม่เข้าใจอยู่ที่หนูพูดลูก
เราพูดสองครั้งจะไม่เข้าใจได้แล้ว
เราเหมือนกันเพราะว่าเขาเห็นคนอื่นถ่าย
ใช่ เราแค่อยากไปซื้อ7-Eleven เพราะว่าเราหิวมันมี30คนมาหาเรา เอ้ยมาหาได้
ท่านผู้ชม ดีเรามีบุญแค่ไหนแล้วที่มีคนมาทักเราลูก
ดูแม่จะอีลา
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่เขามาทักพวกเรา
แม่ดูจานนี้มัน แม่ ดูจานนี้มันหนักโพดระวังตรงนี้ด้วย
บอกท่านผู้ชมสิคะซื้อมาจากไหนนี่
ชิมาตุ้มหูไหม
ใส่ตุ้มหูคู่ใหม่ นะใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิม
กลมกว่าเดิมสวยกว่าเดิมเพราะว่ามันปิดหู
แล้ว
อ๋อแม่ก็บอกแม่บอกว่าอีลามีหูเหมือนช้าง
มันพอดี <laughs> ลามีหูเหมือนหนู
เหมือนช้าง
เหมือนหนู
เหมือนช้าง
หูหนูจะแบบนี่จับนี่หน่อยนิดนึง
หูของหนูมันอยู่นี่
ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าคน มีบุญวาสนา
หูช้าง แม่บอกว่าลามีหูช้าง
ลูกช้าง
อ๋ออีแม่เป็นช้าง
ไม่เป็นช้างหนูมีหูเหมือนลูกช้างจะได้แบบหูจะได้แบบว่า
อ๋อ บ้านดูผมของ
เรียนหนังสือเก่งๆร่างกายแข็งแรง
เราวันนี้คือสวยเลย ผู้ใดทำนี่แหละทำ
จากแล้วจะว่าใส่อย่างนี้เป็นเหลี่ยมมากๆกว่าจะออกไปไหนมาไหนได้นี่สำหรับเฉพาะผมนะคะใช้เวลาเป็น20
เอา อ่ะ
นาที
เราต้องใส่เจลใส่น้ำใส่เจลแล้วก็ใส่ลักแล้วก็อีแม่แค่มัดแล้วทำทุกอย่างบนนี้แต่อีแม่แค่มัดแค่อีแม่แค่มัดเพราะว่าเรามัดไม่ได้
เอาไม่ถามหน่อยหนูตื่นขึ้นมาเนี่ยหนูใช้เวลาอันไหนที่ทำเยอะที่สุดภายในร่างกายหนู
ในร่างกายทำไปทำผม
น่าเห็นไหมผมที่หนึ่งค่ะ หวีอยู่งั้นนะพี่น้องคะลาเสร็จยังใกล้แล้วใกล้แล้ว นิดหน่อยก็ไม่ได้ค่ะพี่น้องคะชี้มานี่เส้นเดียวอย่างเงี้ยต้องนี่ เนี่ยต้องเส้นเดียวอย่างเงี้ยชี้มาอย่าทำหน้าสิ นี่ค่ะ
แลกไปชิมขนม
ผม เอาขนมมาชิมหน่อยลูก
นม
ผมนางชี้ออกมาแค่เส้นสองเส้นเนี่ยค่ะนางก็จะเอาอะไรมาปีดมานี่แล้วก็ลูบแล้วก็อย่างนี้แหละค่ะทุกเช้าก็กว่าจะไปโรงเรียนได้นะคะเนี่ยผมนี่แบบใช้เวลานานที่สุดนางก็จะหวีก็จะฉีด
อร่อยไหม
เอาอะไรมาฉีดไม่รู้แล้วก็จะมีคล้ายๆอะไรนะลูกอะไรนั่นเนี่ย
มันเป็นมาสคาร่าแต่มาสคาร่าผมมาสคาร่าให้มันผมติด
มัสคาร่า เออคล้ายๆมัสคาร่าปิดผมให้เรียบนะคะ
อันนี้แล้วมันเป็นรสอะไรนี่
รสใบเตย
ใบเตยอร่อยไหม
ก็ชิมดูสิลูกชิมดูค่ะ น่าอร่อยอยู่นะแต่ที่เราซื้อมาไม่อร่อยนะนั่นเนาะ
อืม
ให้ท่านผู้ชมดูข้างใน
โอเคที่นี่ จะบอกอันนึงนะคะมันต้องเป็นแบบนี้สวยดีเขียวเขียวดี
สีเขียว ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่
ชิม
ไม่เป็นไรขอให้รสชาติอร่อย
ชิมไหม
ไงรีวิวตามตรงนะรีวิวตามตรง ก็อร่อยอยู่ใช่ไหม โอเคอยู่ใช่ไหม
อย่างนี้
ถ้าไม่อร่อยหนูไม่กินหรอกไม่รู้ ก็โอเคอยู่ใช่ไหม
เข้าใจแล้ว เขาเล่น เขาคือพูดเล่นกับเราแบบนี้แผ่นมันเหมือนข้างในมันมี นมหรืออะไร มันไม่มีอะไร แต่อร่อยอยู่
อ๋อ
เขียวดี
เขียวดี เขียวดี
ไม่เขียว เหมือน de l'herbe un peu dans la bouche.
นุ่ม
Oui.
เขียวหนูจะพูดว่าเขียวหรือว่าเคี้ยว
เขียว
เขียวหมายถึงสีเขียว
Yes.
อ๋อ แล้วก็นุ่ม
อืมชิมไหม
ละมุน ไม่อยู่ ละมุน ละมุนในลิ้น
อันนี้
ละลายในปาก
ซื้อได้ค่ะ อร่อยดีเนี่ยเราดูนะคะมันเป็นมันเล็กกว่าจริงมันแบบ
เออทำไมมัน
เฟงกว่าจริง
ไหนมันตกแล้วนะลูก
อืม
ทำไมมันเล็กนิดเดียว
เอาก็คนไทยก็ไม่
แบบนี้น่าอร่อยกว่ามันเล็กนะ
อืม อร่อย
มันเล็ก ไส้มันน้อย ดีแล้ว
อืมอร่อย อืม แล้วก็มัน เรารู้ คนที่ฝรั่งเศสมันแบบคลาสสิก คนไทยเขาลองทำรสสตรอเบอรี่รสวานิลารสช็อกโกแลตรส banana แต่ฝรั่งเศสเขาทำหนึ่งรสแบบ
ทำทุกอย่าง คนไทยมีไอเดียดี ทำขนมที่ฝรั่งเศสมีรสวานิลากับช็อกโกแลต
อืมมันรสแค่ช็อกโกแลต
ใช่ไหม ที่เมืองไทยนะลูกเวลาทำอาหารหรือว่าทำขนมเนี้ยเขาไม่ได้ทำแค่ รสชาติอย่างเดียว ของฝรั่งเศสนี่จะแบบอย่างเดียวสองอย่างวานิลาช็อกโกแลตอย่างนี้ใช่ไหมลูก เห็นไหม ถ้าเป็นอาหารของเมืองไทยเห็นไหมส้มตำเห็นไหมตำถาดตำมั่วตำซั่วตำอะไร ตำแครอทตำรวมมิตร
อร่อย
ตำแหลกตำมั่วซั่วตำมีทุกอย่าง
จำว่าซั่วเป็นจำว่าซั่วโบราณ
ตำรวมมิตรอิ่มแล้วเหรอ ไปแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมและเป็นกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ตามมาปิดคลิปให้แม่หน่อยลูก